ถ้าวันนี้เรามี income หรือรายได้เนี่ยเดือนละ1ล้านบาท แบบแรกครับ1ล้านบาทจากประเทศไทยประเทศเดียว กับแบบที่2ครับ1ล้านบาทที่มาจากนะครับ100,000 บาท10ประเทศ ที่วันนี้เราต้องปรับตัวเข้าสู่ตลาดโลกนะครับง่ายมากเลยเพราะว่าวันนี้นะครับเงินจำนวนมากมาจากคนจำนวนมากเราเข้าใจไหมครับว่าบนโลกใบนี้มีประชากรทั้งหมดเนี่ยรวมๆ 7,000 ล้านคนแต่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีประชากรเนี่ยไม่ถึง70ล้านคนด้วยซ้ำส่วนแตกต่างกันเนี่ยเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเราทำตลาดแค่ในประเทศไทยเราจะมีโอกาสนะครับในการที่จะมีกลุ่มลูกค้าแค่70ล้านคนเท่านั้นแต่ถ้าวันนี้เราปรับตัวเข้าสู่ตลาดโลกเราจะมีโอกาสนะครับทำตลาดกับคนเนี่ยถึง 7,000 ล้านคนเลยทีเดียวและแน่นอนครับทุกคนสมมุติผมมีให้เลือกนะฮะว่าถ้าวันนี้เรามี income หรือรายได้เนี่ยเดือนละ1ล้านบาท แบบแรกครับ1ล้านบาทจากประเทศไทยประเทศเดียวกับแบบที่2ครับ1ล้านบาทที่มาจากนะครับ100,000 บาท10ประเทศ มันเป็นการกระจายความเสี่ยงมากๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะวันนี้สิ่งที่เรา control ไม่ได้ในโลกภายนอกคือเศรษฐกิจภัยธรรมชาติการเมืองและอื่นๆนะครับโรคระบาดต่างๆเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้เลยซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมีนโยบายหรือสถานการณ์เนี่ยที่แตกต่างกันการทำตลาดและมีรายได้จากหลายๆประเทศทั่วโลกย่อมมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีกว่าอยู่แล้วและพวกเราทราบไหมครับว่าวันนี้นอกจากคนต่างประเทศแล้วเนี่ยเรายังมีคนไทยนะครับที่ไปอาศัยเนี่ยจาก193ประเทศทั่วโลกเนี่ยปัจจุบันมีคนไทยอาศัยอยู่มากกว่า100ประเทศทั่วโลกนั่นคือโอกาสทางการตลาดมากๆเพราะเราสามารถที่จะ connect กับคนเหล่านั้นและให้เขาสามารถที่จะ connect ต่อไปสู่ชาวต่างประเทศจริงไหมฮะนี่คือโอกาสมากๆเลยในการขยายต่างประเทศและมันทำให้เรานะครับสามารถที่จะมีรายได้เนี่ย24ชั่วโมงทั้งยามหลับและยามตื่นและที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับทุกคนในโลกปัจจุบันนะครับโซเชียลมีเดียทำให้เราสามารถที่จะทะลุทะลวงเจอคนเนี่ยได้ตลอดเวลาเพียงแค่มีอุปกรณ์นะฮะและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเราสามารถที่จะ connect และพูดคุยแบบตัวเป็นๆเนี่ยผ่านหน้าจอและ connect people to people ได้นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามตลาดต่างประเทศเลยครับ การทำธุรกิจไปต่างประเทศนั้นถึงรู้ว่าดีแต่ก็ไม่ง่ายครับที่จะทำไปได้เนื่องจากเรามีปัจจัยหลายอย่างที่เราเนี่ยจะต้องจัดการมันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทุนซึ่งแน่นอนครับใช้เยอะมากๆนะครับเรื่องราวของ connection กับคนที่อยู่ประเทศนั้นๆเรื่องราวของกฎหมายที่เราจะต้องศึกษาทุกๆประเทศที่เราเนี่ยจะไปทำธุรกิจหรือเปิดกิจการแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบัญชีนะฮะเรื่องระบบการจัดการหลังบ้านโลจิสติกสต็อกสินค้าและอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมคนที่รู้ว่าดีแต่ไม่สามารถขยายไปต่างประเทศได้ ง่ายมากเลยครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมียอดธุรกิจจากต่างประเทศ เหมือนที่ผมทำได้มาก่อน สัมมนานี้ผมจะพูดถึง solution 5 ข้อ ที่จะทำให้คุณขยายไปต่างประเทศได้จริง เหมือนที่ตัวผมทำมาแล้วนะครับ จากยอดธุรกิจที่มาจาก 40 ประเทศทั่วโลก ซึ่งสัมมนานี้นะครับ จะเปิดรับนะครับคนที่สนใจเท่านั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจติดต่อรับลิงก์เข้าสัมมนาจากคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ แล้วเราพบกันในสัมมนาครับ